แม่ครูแต่งลิขสิทธิ์โดยแม่ครูหอมหวนนะคะอาบันนี้เวอร์ชันสอง ลองคู่กับอาจารย์ สมจิตบ่อทองนะคะตั้งใจสักมาสิหลงซื้อ
ครับหลายเวอร์ชันนะครับของ
พี่เนียนสาธิตเท่ากัน
อ่า แมนครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชันสามครับผม
อ่าครอบเบอร์ <laughs> บ่เป็นครอบเบอร์หรอกเขาเอินเวอร์ชันเนาะ
ครับ
อ่าเป็นผลงาน ลองไม่นะคะทำนองกาฬสินธุ์เนาะ
ได้แปดหมื่นแล้วครับสามหมื่นวิวแล้ว
แม่น
โอ
อันนี้ได้สามห้มื่นวิวแล้ว
จักน้อยกระด้านแตกแล้วครับจักน้อยกระด้านแตก
อ่า ท่านกันล้านแตก อ่าลองมาฟังสำเนียงของอาจารย์สมจิตบ่อทองเบิงนะคะ
อยากฟังบ่
อยากฟัง
เอาสวดสวดแน่ก็อยากฟังอ่ะ
ผู้ใดอยากฟังผู้นั้นถือกเลข <laughs> อยากฟังบ่ไม่เตียง
เฮ้ย เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับอ่าของอาจารย์สมจิตบ่อทองพร้อมกับแม่ครู่หอมหวน
อ่า อ่า
เทพลูกเรือ
ละพอได้ยินข่าวน้อง ว่าเจ้าเป็นแม่ห้างลูกสองผัวเจ้าทิมผัวเจ้ายาม ลานางเอ้ยอายสิขันอาสาผัวเจ้าป่าเด้อลาไว้ พี่ชายนี้ได้เบิ่งแงง ละขันบอตีว่าอายเป็นบ่าวใหญ่นอเกินการ ยายทรมานใจ ผู้หักจริง ดอกคือ อาย
ฮักแม่ฮ้างนะคะ
เหลียวดูนางเขาว่าเป็นแม่ห้างลูกสองอายนี้ขอจองแอบมองน้องอยู่ตั้งนานเขาทิมเจ้า อายนี้แห่งคิดสงสารหยุดเถิดหยุดทรมานคิดสงสารแม่ห้างผัวยา
เศร้าสาอย่ามางมงายไม่ห่างผัวยาอย่าอาสาน้องมีลูกแล้วเศร้าเว้าเรื่องผัวนอกครัวละผู้ชายปากหวานนอกครัวละผู้ชายปากหวานคบกันไปนานจะได้เห็นตัวตนต้องยอมต้องยอมอดทนเลี้ยงลูกสองคนเป็นแม่ห้างผัวยา
อาสาเลียงอยากมานอนยังนำแม่ห่างคนตาลานางเอ้ยแม่นจะมีลูกเต้าทางอายบ่แน่
ยามแรงน้องจะคอยใส่ใจยามเจ็บป่วยไข้น้องจะคอยดูแล
มีลูกติดอายจะคอย take care จะรักน้องแน่ไม่มีทางเปลี่ยนแปลง
เสียงใช่เว่าให้มันบรรเทาเขาเว้าของพี่ใช่เอ่ยใช่มันเจ็บครั้งนี้ใจเจ้าบ่หายยาถออายรถเก่ามือสองยาถออายรถเก่ามือสอง
อายเขาเป็นสำรองเพราะว่านั้นพอดี ฮักพี่ฮักพี่ได้ไหม ฮักพี่ฮักพี่ได้ไหมอายเขาเป็นอะไรซ่อมรถมือสองไม่รังเกียจถึงผ่านใช้ลิ้มลองถึงเป็นมือสองอายก็ยังต้องใจ ใจใช้พร้อมขันเจ้ายินยอมสิลืมเรื่องเก่าๆลานางเอ้ยแม่นสิเป็นบ่เข้ามาเจอเจ้าหักแหงน้ำบ่แรงฝนบ่ทองทั้งหน้าอายสิขันอาสารับเอาของหาง
เป็นแม่ห่างหัวถิ่มหัวป้ายังมีลูกตามมาสองคนด้วยกันนี่แหละมันคือสิ่งผูกพันทำไมว่ากันจะอาสาเลี้ยง
ใจใช่หูอยากมาทำดูบ่ขอเว้าความเก่าเป็นจังใดให้กะสิฮักแต่เจ้าความเข้าบ่สน
ใจล้วนเป็นแม่ห่างหัวป้าขอเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
ไม่รังเกียจถึงจะผ่านมือชายไอ้นี้เต็มใจจะเลี้ยงลูกสองคนถึงจนต้องผ่านอุปสรรคขอมอบความรักให้ไม่ห่างพวกป่า อยู่เถิดเจ้าจงเช็ดน้ำตาสิบ่ทิมบ่ป่าฮักเจ้าอย่างจริงใจ ไผสิเว้ากะตามของเขาอ้ายบ่ได้ทิมปล่อยนางเอ๋ยนางแม่นเจ้ามีลูกน้อยทางอ้ายบ่สนหักเจ้าล้นบ่ตีว่าแนวใดหักเจ้าล้นบ่ตีว่าแนวใดอ้ายขอมาดำใจ หักคน นอเป็น หาง
ผลงานหักแม่ห่างนะครับเข้าไปติดตามนะครับในช่องของแม่คู่หอมหวนเลยนะครับเด้อ
ค่ะ อ่าผ่านไป
อ่าสวัสดีนะครับ
ฮักแม่ฮ้างเวอร์ชันสองของอาจารย์สุกิจบัวทองนะคะสำเนียงใหม่ <laughs> แต่ว่าเนื้อเนื้อเพลงเก่า
เป็น สำเนียงกาฬสินธุ์บทลำเพลินนะครับ
อ่า กาฬสินธุ์ปนลำเพลินแปลกดีนะคะนี่ล่ะเพิ่นว่าหูจักสอดแทรกเขาสมเป็นอาจารย์แม่นบ่
เอาบลาธรรมดาเนี่ยนะ
อ้าวเขาเอิ้นอาจารย์นี่แหละคือสิเอิ้นบัก
เจโอขอบคุณหลายๆครับ
ให้ให้เขาเอิ้นบักสมจิตนี่ว่า <laughs> เขาก็ว่าอาจารย์สมจิตแม่นบ่ เออเขาเอิ้นบักก็สิเครียด
แม่น่ะรถ
<laughs> ว่าเขามาดเกี้ย
รถนักร้องเข้าบ้านก็เลยโอ้รถบักลูกรถมา
บักนั่นบักเนียนวะ
อ่าบักสมจิต
อ่าอีหอมหวนคือผู้ใหญ่ เขาไปเห็นอยู่ทางเวที
เอ่อแม่ครู่ไอ้ตัวเลขคำนวณของแม่ครู่งวดนี้ได้ตัว
ค่ะคำนวณนะคะของแม่ครู่ได้ เก้ากับสี่แต่ว่าของเสียจวนบ่ท่านถาม
ครับผม
นะคะมืออื่นค่ะรอติดตามนะคะ
มือเอื้อนครับผม
ให้ว่าได้เก้ากับสี่กับฟันเห็นผู้หญิงนอนน้ำกันนะคะ
ครับผม
ตีเอา คำนวณเอานะคะอันนี้ให้เป็นแนวทางสำหรับปูเพิ่นให้ คุณจีดาภาวิชาลาถวายน้ำหนึ่งร้อยเก้าสิบแผงนะคะ
ครับผม
ให้ใส่รถคันนี้มาได้เจ็ดศูนย์สี่สามแล้วว่า
อืม
ค่ะมื้อนี้ก็ไปเฮ็ดพิธีนะคะที่หอปูลี ฉายาเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์อย่าลืมกันแล้วกันนะคะเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ อ่าเสียงโศกไว้เนาะเสียงโศกไว้ อันนี้แล้วแต่บุญบารมีของเฮาช่วงนี้เข้าพรรษาเด้อค่ะเด้อให้เป็นแนวทางซื่อๆเฮากะอย่าเฝ้าทุ่มหลาย
เก้ากับสี่ คำนวณ เก้ากับสี่
ค่ะหรือว่าเฮาฝันดีปูไปบอกในฝันก็มีค่ะ ฝันบ่
ฝันอยู่แต่มันจำบ่ได้
หันขั้นบ่ฝันเรียกบ่ต้องเว้า ขั้นฝันเรียกเรียกเรียกเบอร์
ลุกขึ้นมาลืมหลอด
อ่าผู้พ่อกันไหมนะคะมืออื่นนะคะเด้อให้มีสุขมีลาภมีสุขมีหมานสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนร่ำร่ำรวยรวยขอให้ถูกหวยทุกๆคนค่ะ
อ่าพ่อกัน
สาธุสาธุอ่ะไปแม่ก็ไปอันพ่อให้เพิ่นถ่ายรูปให้เพิ่นขอถ่ายรูปครับ อ่าคุณแม่เพิ่นขอถ่ายรูปไปส่งให้ลูกสาวที่ต่างประเทศว่าซั่นว่า
ลูกสาวเรียนที่นี่ล่ะเด็กน้อยแล้วบัดนี้ครูต่างประเทศมาสอน
อ่าอ่าแม่ถ่ายครับผม
เอาทาล้ำไปสอนเพิ่น
โอ้
ครูฝรั่ง บ่หนูบ่ทายที่สิให้เอาแต่แม่ แม่เอาทายทาย มันเอาเอาท่าจังหวะเพิ่นน่ะไปฟ้อนสอนนักเรียน
อ่าแม่เขาถ่ายเลยครับอ่าแม่ถ่ายเขาถ่าย ครับก็มี เอฟ ซี เนาะครับเพิ่นมาขอถ่ายรูปนะครับอาจารย์สมจิตบัวทองพร้อมกับแม่ครู่หอมหวนเนาะครับเทพรุ่งเรื่องนะครับอ่า
ครูฝรั่งจะมาเขาว่าภาษาอังกฤษแม่บ่จักดอก
ครับอ่า
แม่
แม่บ่ไทยนำแม่นบ่
แม่